ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา เกาหลีใต้นำเสนอเทคโนโลยีป้อมปืนหุ่นยนต์รุ่นใหม่ที่ถูกมองว่าเป็นการเขียนประวัติศาสตร์ขององค์การพัฒนาระบบอาวุธยุคใหม่ขึ้นมาใหม่อีกครั้ง เทคโนโลยีนี้อยู่ศูนย์กลางขององค์การแข่งขันระดับสูงด้านระบบไร้คนควบคุมและระบบอัตโนมัติ ซึ่งกำลังเป็นสนามแข่งขันสำคัญของประเทศที่มีศักยภาพทางการทหารขั้นสูง จุดเด่นสำคัญคือช่วยลดการสูญเสียกำลังพลในสนามรบ พร้อมเพิ่มความแม่นยำเชิงยุทธวิธีอย่างมหาศาล การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของเกาหลีใต้ Defense Acquisition Program Administration สถาบันวิจัยหลายแห่งและบริษัทเอกชนที่ลงทุนอย่างจริงจังในแพลตฟอร์มการรบยุคอนาคต เหตุผลที่ทำให้ทั่วโลกจับตามองไม่ใช่เพียงเพราะมีการเปิดตัวอาวุธใหม่ แต่เพราะทิศทางเทคโนโลยีในระบบนี้อาจเปลี่ยนโฉมสงครามในอีก 10-20 ปีข้างหน้าได้อย่างแท้จริง หัวใจของป้อมปืนหุ่นยนต์รุ่นใหม่นี้สรุปได้เป็น 2 ประเด็นหลัก คือ ระบบไร้คนควบคุมเต็มรูปแบบ และอัลกอริทึม AI ที่ช่วยในการคำนวณการโจมตี เกาหลีใต้มีประสบการณ์ในการพัฒนาระบบเฝ้าระวังไร้คนควบคุมมาก่อน โดยเฉพาะระบบป้องกันอัตโนมัติที่ติดตั้งบริเวณเขตปลอดทหาร ซึ่งช่วยให้พวกเขามีฐานข้อมูลสำหรับพัฒนาอัลกอริทึมขั้นสูงขึ้นกว่าเดิม นักวิจัยด้านปัญญาประดิษฐ์และผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารได้ร่วมกันพัฒนา เช่นเทคโนโลยีการรู้จำภาพขั้นสูงโมเดลจำแนกเป้าหมายด้วย Deep Learning และเทคโนโลยีรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆ ที่ใช้ได้แม้กลางคืนหรือสภาพอากาศเลวร้าย ทั้งหมดถูกนำมารวมเป็นแพลตฟอร์มป้อมปืนเดียวที่สมบูรณ์แบบทำให้มันกลายเป็นโมดูลการรบแห่งอนาคตที่หลายประเทศให้ความสนใจ สิ่งที่ทำให้ทั่วโลกตกตะลึงมากที่สุดคือ ความสามารถในการติดตามเป้าหมายแบบอัตโนมัติ ป้อมปืนไม่จำเป็นต้องให้ผู้ควบคุมเล็งเอง แต่สามารถตรวจจับและติดตามภัยคุกคามได้โดยอัตโนมัติ ฟีเจอร์นี้สามารถติดตั้งบนโดรน หุ่นยนต์ภาคพื้นดินขนาดเล็กเรือลาดตระเวนไร้คนขับและแพลตฟอร์มอื่นๆ ซึ่งสอดคล้องกับทิศทางขององค์การพัฒนากองกำลังไร้คนควบคุมของเกาหลีใต้ โดยเฉพาะโครงการเรือไร้คนขับของกองทัพเรือ และระบบรบใหม่ที่กองทัพบกกำลังพัฒนาสำหรับอนาคต เมื่อใช้ร่วมกับระบบ AI โอกาสรอดชีวิตของทหารในสนามรบจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก และประสิทธิภาพการรบก็พุ่งสูงขึ้นด้วย แนวทางนี้คล้ายกับสิ่งที่ DARPA ของสหรัฐอเมริกา และ Rafael Advanced Defense System ของอิสราเอลศึกษาอยู่ทำให้ความสนใจจากนานาชาติเพิ่มขึ้นไปอีกขั้น อีกสิ่งที่โดดเด่นคือ โครงสร้างแบบโมดูลาร์ของป้อมปืนหุ่นยนต์เกาหลีใต้ ซึ่งไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนชิ้นส่วน แต่คือการเปลี่ยนบทบาทการรบได้ทั้งระบบ เช่นในการรบในเมืองสามารถติดตั้งโมดูลตอบสนองรวดเร็วระยะไกล สำหรับการลาดตระเวนชายแดนใช้โมดูลเซ็นเซอร์ระยะไกล หรือการรบทางทะเลใช้โมดูลเฉพาะที่รับมือกับแสงสะท้อนและคลื่นทะเล เทคโนโลยีลักษณะนี้เป็นจุดแข็งที่บริษัทระดับโลกอย่าง Rheinmetall และ BAE System เคยครองตลาดแต่ตอนนี้เกาหลีใต้กำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้แข่งขันระดับแถวหน้า ทำให้ป้อมปืนรุ่นใหม่นี้ไม่ใช่แค่อาวุธ แต่เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้สร้างระบบการรบหลากหลายรูปแบบ ปัจจัยที่ทำให้ทั่วโลกทึ่งอีกประการคือ ระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติที่มีเสถียรภาพสูงและการใช้งานได้ยาวนาน ความแม่นยำของมันเกิดจากแพลตฟอร์มกันสั่น เซ็นเซอร์ไจโรประสิทธิภาพสูงและอัลกอริทึม AI ที่ปรับแก้การสั่นไหวแบบเรียลไทม์ เดิมทีเทคโนโลยีระดับนี้มักใช้เฉพาะอาวุธราคาแพง แต่เกาหลีใต้สามารถนำมาปรับใช้กับอาวุธระดับกลางได้ พร้อมรักษาต้นทุนที่แข่งขันได้ ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนต่ออุตสาหกรรมอาวุธโลก ประเทศในตะวันออกกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และยุโรปตะวันออกต่างสนใจเพราะต้องการอาวุธที่ราคาคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพสูง ตลาดป้อมปืนหุ่นยนต์ระดับกลางเองก็ยังมีผู้เล่นน้อย ทำให้การเข้าสู่ตลาดของเกาหลีใต้สร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ นอกเหนือจากเทคโนโลยีแล้วป้อมปืนหุ่นยนต์นี้ยังมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ เพราะเกาหลีใต้กำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่จำนวนกำลังพลลดลงจากโครงสร้างประชากร แนวคิดกองทัพอัตโนมัติและไร้คนควบคุมจึงกลายเป็นแกนหลักขององค์การเปลี่ยนแปลง ระบบป้อมปืนใหม่นี้ถูกมองว่าจะเป็นหัวใจของระบบการรบยุคอนาคต กองทัพบกกำลังพัฒนาโครงการรถรบไร้คนขับ โดรนลาดตระเวนและแพลตฟอร์มยิงระยะไกลซึ่งป้อมปืนนี้สามารถใช้เป็นโมดูลหลักของระบบเหล่านั้น ปัจจุบันกองทัพได้เริ่มทดสอบจริงในหน่วยทดลองแล้ว และหลายประเทศมองว่าประสบการณ์ของเกาหลีใต้มี มูลค่าการเรียนรู้สูง การตอบรับจากสื่อทหารระดับนานาชาติยิ่งทำให้คำว่า โลกช็อก ไม่ใช่เรื่องเกินจริงสื่อต่างประเทศวิเคราะห์ว่าเกาหลีใต้กำลังต่อยอดเทคโนโลยีจากอาวุธสาย K Series เช่น K2 Black Panther และ K9 Thunder ซึ่งได้รับการยอมรับในหลายประเทศแล้ว สิ่งนี้เพิ่มความน่าเชื่อถือให้ป้อมปืนรุ่นใหม่มากขึ้น และผู้เชี่ยวชาญบางรายเชื่อว่า หากเกาหลีใต้พัฒนารบไร้คนขับติดป้อมปืนนี้อย่างเต็มรูปแบบ อนาคตอาจก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในผู้นำของโลกด้านระบบรบไร้คนควบคุมเทียบเท่าสหรัฐอเมริกา และอิสราเอล สิ่งสำคัญอีกอย่างคือเกาหลีใต้ไม่ได้พัฒนาแค่อาวุธแต่สร้าง ระบบการรบแบบเครือข่ายรวมศูนย์ ที่เชื่อมต่อกับระบบบัญชาการด้วย AI สนามรบสมัยใหม่ต้องการการเชื่อมต่อแบบเรียลไทม์ระหว่างโดรน หุ่นยนต์ภาคพื้นดินเรือไร้คนขับและเรดาร์ตรวจจับป้อมปืนนี้คือแกนกลางของระบบดังกล่าว สามารถแบ่งปันข้อมูลกับแพลตฟอร์มอื่น ติดตามภัยคุกคาม และช่วยตัดสินใจการยิงโดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยแพ้ชนะของสงครามอนาคต ข้อได้เปรียบที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ต้นทุนต่อประสิทธิภาพ ประเทศกำลังพัฒนาส่วนใหญ่ไม่สามารถซื้ออาวุธราคาแพงจากชาติมหาอำนาจได้ แต่เกาหลีใต้สามารถผลิตอาวุธประสิทธิภาพสูงในราคาที่เข้าถึงง่าย ด้วยความร่วมมือระหว่างรัฐและบริษัทเทคโนโลยีเอกชนทำให้หลายประเทศในตะวันออกกลาง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และยุโรปตะวันออกให้ความสนใจอย่างมาก และมีแนวโน้มว่าป้อมปืนนี้จะเดินตามรอยความสำเร็จของอาวุธเกาหลีอื่น ๆ อีกเหตุผลหนึ่งที่โลกให้ความสนใจคือ เกาหลีใต้มี เทคโนโลยีอิสระของตนเอง ไม่ได้เพียงเลียนแบบเทคโนโลยีรวมเซ็นเซอร์ระบบประมวลผลภาพเรียลไทม์อัลกอริทึมการรบในเมืองและระบบกันสั่นขั้นสูงล้วนเป็นเทคโนโลยีที่ต้องใช้เวลาวิจัยยาวนาน หลายประเทศยังพึ่งพาต่างชาติแต่เกาหลีใต้มุ่งมั่นพัฒนาด้วยตนเองภายใต้แนวคิด K-Defense พร้อมการสนับสนุนจากภาคเอกชนทำให้เกิดการเติบโตของเทคโนโลยีระดับชาติอย่างรวดเร็ว โดยสรุปป้อมปืนหุ่นยนต์รุ่นใหม่ของเกาหลีใต้ไม่ใช่เพียงการพัฒนาอาวุธ แต่เป็นการยกระดับแนวคิดการรบทั้งระบบ มีศักยภาพในการเปลี่ยนวิธีทำสงครามของโลก ความประหลาดใจจากนานาประเทศมีความสมเหตุสมผล เพราะประสิทธิภาพการขยายตัวในอนาคตและความเร็วขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีนี้จะถูกนำไปใช้ในยานรบไร้คนขับ ระบบป้องกันชายแดนแพลตฟอร์มทะเลไร้คนขับ และระบบเฝ้าระวังขั้นสูงเกาหลีใต้อาจกลายเป็นผู้นำระดับโลกในสาขานี้ในอนาคตอันใกล้ เทคโนโลยีนี้ไม่เพียงเปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศ แต่เป็นหมุดหมายสำคัญขององค์การก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านยุทโธปกรณ์แห่งอนาคต ขอบคุณที่รับชม